เรียกว่าสุดปังทั้งคู่เลยทีเดียวนะฮะสำหรับคู่จิ้น พี พี และก็บิวกิ้นนั่นเองครับผมและสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดถึงรางวัลเกียรติภูมิลูกทุ่งไทยครับผมที่ผู้ที่รับรางวัลนั้นก็คืออาจารย์ธงชัยเล็กกำพลนั่นเองครับแต่เนื่องจากอาจารย์นั้นนะฮะได้รักษาตัวอยู่นะครับก็เลยส่งตัวแทนมารับรางวัลฮะซึ่งตัวแทนนั้นนะครับก็ได้กล่าวถึงอาจารย์ไว้ดังนี้ครับ
ครับของมารับแทนครูเพลงของผมเองครับ สัญญาเมื่อสายันต้นฉบับสัญญาพรนารายณ์ร้อง ครูหมอธงชัยเล็กกำพลเป็นผู้ประพันธ์วันนี้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสมารับแทนให้อาจารย์ในวันนี้ด้วยครับ คืออาจารย์หมอธงชัยเล็กกำพลครับ ก็หวัง ให้ศิลปินรุ่นใหม่ทุกๆคนนะครับ มีความตั้งใจ รักในการ เป็นศิลปินตั้งใจทำงานเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลงต่างๆนะครับ ใส่ใจต้องตั้งใจที่จะสานต่อบทเพลงลูกทุ่ง ให้ดีที่สุดครับผม
ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะฮะกับผู้ที่รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมและอย่าลืมนะฮะวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ครับผมสามารถรับชมเทปบรรยากาศงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดพร้อมกันได้นะครับทั้งในส่วนของพรมแดงและก็ส่วนของงานประกาศรางวัลสองชั่วโมงเต็มอิ่มเลยทีเดียวทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง ครับผมและก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับแล้วเจอกันใหม่วันพุธวันนี้บ๊ายบายครับ